เข้ากล้องเวอร์ อย่ามาติด
เอาเลยปะเออโอเคเอาเลยเข้าประเด็นวันเลยเนาะคำหวานของเราเมื่อวันเกิด
ครับ
วันเกิด
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับก็แบบเอ่อก็ทุกๆปีแหละก็วันเกิดก็ไม่ได้อะไรมากก็ไปกินข้าวกันซื้อของขวัญให้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นแบบก็เป็นเหมือนดินเนอร์ธรรมดาวันหนึ่งครับผมไม่ได้มีอะไรมาก
จริงๆปีนี้เราแบบพิเศษอะไรยังไงไหม
ก็เหมือนเหมือนเดิมทุกปีนะครับคือผมว่าแบบพออยู่กันมานานก็วันเกิดก็กินข้าวของขวัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วเออก็เป็นแบบรู้สึกว่าเป็นวันพิเศษขึ้นมาขึ้นมานิดหนึ่งอืม
พอมันอยู่กันมานานแล้วมันยากไหมเจมส์แต่ละปีจะให้มันแบบ
ไม่ยากนะผมว่าสุดท้ายมันก็มันก็คือแค่ใช้ชีวิตแหละครับเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องหาอะไรแบบพิเศษหวือหวาอะไรตลอดอยู่แล้วเออ
เออ
แล้วตัวแล้วตัวแฟนเราเองล่ะคะเซอร์ไพรส์ไหม
เขาเซอร์ไพรส์นะคือแบบเขาชอบบอกว่าแบบผมเซอร์ไพรส์เขาไม่ค่อยได้แต่แบบรอบนี้ผมว่าผมก็เซอร์ไพรส์ได้อยู่นะ
อ่า อ่า
เออ
อือฮะ
ใช่ชน
ทุกวันเกิดเหรอเชิญให้ทุกวัน
ใช่ผมว่าหลายๆคนก็เป็นนะแบบ
เออ
<tsk> แต่ก่อนจะดึงไงแต่ว่า
อ่าอ่า
เขาไม่ชอบให้จับหน้าเพราะว่าเดี๋ยวแบบสิวขึ้นเออ
เอาตายแล้ว
ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นชนแก้มแทน
อ่า
ครับ
อืมของขวัญปีนี้บอกได้ไหมให้อะไรยังไง
ให้ให้เป็นกระเป๋าเล็กๆใบหนึ่งอะครับผมเอาไว้ไปแบบทำงงทำงานอะไรอย่างงี้ครับผม
อ่าฮะอันนี้เขา
เป็นสิ่งที่เขาอยากได้อยู่แล้วหรือไปสืบมาหรือว่ายังไงหรือเขา request
request ไหมหรือว่ายังไง
เขาก็ดูอยากได้นะผมว่าหมายถึงว่าพออยู่กันผมว่าหลายๆคนคงรู้แหละว่าแบบเออเออ
เดาทางได้
taste แบบอยากได้อะไรประมาณไหน
อ่
เออ
อืม
า
คนมาแซวเยอะเลยไหมคะว่ามันจะหวานอะไรกันขนาดนี้ได้ตลอดอะไร
ไม่หรอกชินแล้ว
เอาละ
<chuckles> ชินแล้วมันแบบอยู่มานานมันชินๆกันแล้ว
อืมเพราะปกติเวลาแบบอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆก็คือจะหวานแบบนี้ปกติอยู่แล้ว
<chuckles> ครับ
จริงปะ
ก็เราก็แล้วแต่ที่เนาะเออเราก็คงไม่มานั่งแบบหวานกันตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นเนาะ
แต่เจ
มาทุกเทศกาลป่ะเรียกว่ามาทุกเทศกาลไหมความหวาน
ไม่นะแบบบางทีอะไรนะครับ
ทุกวัน มาทุกวันความหวานของเรา
บ้าไปมันก็ไม่มีใครหวานทุกวันกันหรอกเนาะอืม
แต่มันก็เป็นธรรมชาติของเรา มันไม่ได้แบบรู้สึกเขินหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมน้องเจมส์
ก็ไม่นะผมว่ารู้สึกปกติครับผม
เป็นคนชอบแสดงออกเรื่องความรักอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่
อืมถ้าอย่างนี้ใช้คำว่าแบบเหมือนเป็น
<chuckles>
feel คลั่งรักอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็ข้างรักก็ได้อะไรก็ได้ใช้อะไรก็ได้อะ
ก็ว่า
ใช้อะไรก็ได้อะไรได้เลยตามเลย
อ่า
เลยตามเลย
ข้างขนาดนี้เมื่อไหร่จะสักทีคะ
เนี่ยเนี่ยพอเนี่ยมีแต่เออเดี๋ยวนี้มีแต่คนถามอะไรอย่างงี้เนาะเออ
เออมันหลายปี
เพราะว่ามัน
ไม่คือผมแก่แล้วเหรอหรืออะไร
อุ้ยไม่จริงอย่าใช้
ก็ไม่ไม่ไม่เราคบกัน
เหรอ
คำนั้น
มานานอะไรอย่างงี้ไง
กี่ปีแล้วเจมส์
มันอาจจะขยับเลเวลไหม
ปีปีนี้สิบเอ็ดครับ
โอ้มาราธอนมาก
ปีนี้สิบเอ็ด <chuckles> มาราธอนนี้เนาะ
ใช่ใช่
เออ
มันก็เอ๊ะมันควรจะขยับเลเวลไปกว่านี้ไหมเรามองหรือยังหรือยังไงอะไร
ไม่ถ้าเราพูดแล้วเดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์ไง
อ่
อ๋อย
ใช่ป่ะ
าแต่คิดละคิดคิดไว้บ้างละ
เออ ไม่รู้สิไม่รู้แม่
เออแล้วตัวเราคือ
เนี่ยชอบหลอกถามอ่ะดูดิ <chuckles>
แต่เจมส์จริงๆเคยคุยกันแบบซีเรียสไหมคะเรื่องนี้กับแฟน เราอะไรเงี้ย
ก็จะก็ไม่ได้คุยกันซีเรียสนะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบมานั่ง fix กันมันแล้วแต่คู่เนาะบางคู่ก็จะรู้สึกว่าแบบเราอยากอ่ะอายุเท่านี้บางคนก็แบบปล่อยไหลไปคือผมก็รู้สึกว่าแบบคือตอนนี้คือ goal หลัก main หลักของเรามันยังคือการทำงานอยู่เออคือผมรู้สึกว่าเราอยากใช้เวลาที่แบบที่ตอนนี้ที่เรายังอยากวิ่งตามความฝันของเราอยู่เราเออเขาเรียกว่าถ้าสมมุติมีเวลาในชีวิตเท่านี้ priority แรกของเรามันคืองานอยู่อย่างเงี้ยครับผมผมก็ยังรู้สึกว่าถ้าวันไหนเรารู้สึกว่ามันเราพร้อมแล้วว่าเออ priority หลักของเรามันคงเป็นมันคงเป็นเรื่องของครอบครัวอะไรเงี้ยวันนั้นเราค่อยมามามานั่งคุยกันอีกทีหนึ่ง
แต่คือไม่ได้
ครับผม
fix ถึงขั้นว่าถ้าอายุเท่านั้นไม่ fix เลยปล่อยไหลเลยแบบ
ไม่ fix ไม่ fix ไม่ fix ใช่ ใช่ครับผม
แสดงว่าตัวเขาเองก็ต้องเข้าใจในเงื่อนไขตรงนี้เหมือนกันไหมคะว่าแบบ
คือมันก็ไม่เชิงเงื่อนไขหรอกผมว่ามันก็ทั้งคู่นะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบจะมาเรียกร้องหรือว่าแบบโอ้ต้องแบบขยับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่เออ
แต่จริงๆคือเรียกว่าบ้างานทั้งคู่ไหม
ก็ก็ผมมาบ้านะ <chuckles> ไม่ไม่รู้เราเราเราเป็นคนชอบทำงานเวลาแบบไม่ทำงานเราก็จะรู้สึกแบบลอยๆนิดนึงอย่างเงี้ยเออ
อืมทำไม
อย่างอืมอืมอืม
ทำงานเก็บเงินไงใช่ไหม
เออก็ต้องเก็บด้วยครับต้องเก็บด้วยเออใช่
อย่างเลขสิบเอ็ดเราเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์อะไรเงี้ยค่ะมันอยู่ในช่วงของแบบ
ทำไม
สาม
ที่ถามผมทุกหนึ่งสองสามสี่ห้ายันสิบเอ็ดเลยนะ
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
เก้ามันยังอยู่ใน
สาม
เก้าอะไร
ช่วง
ห้าเจ็ด
อย่างงี้ไง
อะไรเงี้ย
สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออมันจะม
หรอ
เอีอ
ไม่เชื่อผมไม่ไม่ได้ไม่ได้เชื่ออะไรอยู่แล้วเออ
อืม
อืม
แล้วพอมันคบกันมานานๆเรามีวิธียังไงไหมบางบางคนพอเวลามันคบอะมันกลายเป็นเพื่อนแล้วมันอาจจะมีความจืดจางไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเออ
อิ่มตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็
เติมยังไงคู่เราเติมหวานยังไง
ก็ไม่นะ <chuckles> ก็อย่างที่บอกแล้วมันแค่ใช้ชีวิตแหละเติมหวงเติมหวานมันก็แค่แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็โอเคแล้วผมว่านะอืม
แต่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คือให้เวลากันทั้งคู่
ใช่ครับผมผมว่าสุดท้ายแล้วเราแบบไม่ได้ต้อง need อะไรแฟนซีหรือว่าแบบโอ้ของขวัญชิ้นใหญ่หรืออะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่าการที่อยู่ด้วยกันมันคืออ่ะเข้าใจกันอยู่ข้างๆกันให้เวลากันตามที่เท่าที่ให้ได้อย่างเงี้ยผมว่าผมว่าก็พอแล้วนะเออ
อื ม
แต่เราเห็นภาพเราในอนาคตใช่ไหมเจมว่าแบบว่า แต่งงานเข้าพิธีวิวาห์มีครอบครัวมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
มีครอบครัว
ก็เคยอยากมีอยากมีบ้านอยากมีครอบครัวนะเอออยากมีลูกแต่ว่าก็เออโลกสมัยนี้มันโหดร้ายอาจจะไม่มีลูกอะไรเงี้ยเออ
โอ้ย
ตั้งเป้าอีกประมาณกี่ปีคะ
ไม่ตั้งไม่ตั้งเลยอย่างที่บอกไม่ตั้งเลยครับเออ
ก็คือถึงตอนนั้นเราอาจจะแบบรู้ตัวเองว่าเออตอนนี้พร้อม
ถึงจังหวะ
พร้อม
แล้ว
เวลาอะไรอย่างงี้
แล้ว
ใช่ผมว่าเดี๋ยวแบบเออบางอย่างคือถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันมาเองแหละ
ใช่ไหม
อ
เออ
ครอบครัวว่าไงคะครอบครัว
ืม
ครอบครัวไม่ว่าไงครับครอบครัวก็ครอบครัวก็ก็ปกตินะเออคือแบบเขาก็ไม่ได้แบบมาถงมาถามมาอะไรอยู่แล้วครับอืม
อือหืออืมโอเคไหม
โอเคค่
โอเคขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก
ะ
เจม